ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ
อื มสวัสดีตอนบ่ายๆบ่มาเอง
ครับผมตอนนี้ก็ไม่รู้ครับเนาะ
อืม
เอาแนวทางมาฝากสำหรับมือนี้พี่น้องเด้อ เนาะสำหรับอ่าเลขสูตรเนาะครับเนาะสูตร
สูตร
เลขสูตรเลข
เปิดเผย
เปิดเผยว่าได้ปกปิด
อ่า
เลขเปิดเผย
พิชิต
พิชิตความจน
ความจน
ครับผมเนาะ
เข้าสู่งวดได้มาแล้ว
งวดที่ผ่านมา ก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เข้าเต็มเต็มเนาะจำซื้อสูตรไว้เด้อพี่น้องเด้อสูตรเปิดเผยพิชิต
พิชิตความจน
ความจนครับผมเนาะเพราะว่า
อืม
เพิ่นเข้าทุกงวดเนาะแอดมินไปได้ข่าวมาได้สูตรเพิ่นมาก็เอาเอามาลงให้
อืม
เพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่อยากออกกันนั่น
อ่า
เราเพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่าเอาไปฝากพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เนาะ งวดที่ผ่านมาก็แอดมินก็ลงให้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เออหนังสือกำลังบ่ครับ
ตัวหนังสือมาจากกลับหลัง
นะครับเนาะมีแปดหนึ่งหนึ่งแปดคำ
แปดหนึ่ง อ่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสี่สี่แปดนะคะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นให้ล่างมันออกบน
ครับผม แต่ถือว่าเขาคือเก่าพี่น้อง
ค่ะ
อ่า เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถือว่าเขาคือเก่า
อืม
ให้
แปดหนึ่งกับแปดสี่
ครับผม
แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสี่สี่แปดงวดที่แล้วว่าแต่ว่าเพิ่นให้ล่าง มันออกบน
ครับผม เพิ่นให้ล่างออกบนครับ
สูตรเปิดเผยพิชิตความจน
เพราะว่างวดว่าเพิ่นให้วิ่งแปดเด้อพี่น้อง
อืม
วิ่งแปดครับผม งวดนี้หน่อยสุดก็เก่า
ได้มาแล้วมาเอง
ได้มาแล้วเนาะ
ค่ะ
เพิ่นจะให้วิ่งคือเก่า
อืม
ให้เด่นให้ล่องมาพร้อมได้พี่น้องเด้อ
อืม
อืมถ้าว่ากะ งวดว่าหันเข่าเพิ่นให้วิ่งแปดเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นให้ลวดแปดเนาะ
ค่ะ
ตาเพิ่นกะ เน้นให้แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสี่สี่แปด
อืม
เนาะพี่น้องเด้อ เอา พิจารณาเบิ่งสำหรับสูตรพิชิตความจนนะพี่น้องเด้อ
พิชิตความจนค่ะ
ครับผมสูตรพิชิตความจนเนาะ อันสำหรับคลิปนี้จะเป็น ครั้งที่สองสำหรับสูตรนี้ที่ทางช่องได้มา
สูตรนี่ แมน
ที่ทางช่องได้มาครับผมเนาะเราเพิ่นให้มาสั่นละ
สูตรเปิดเผยพิชิตความจน
ครับผม งวดนี้ให้วิ่งเก้าครับ วิ่งเก้า เด่นเก้า วิ่งเก้าเด่นเก้า มาพี่น้องเด้อ
วิ่งเก้าออกมาเอง
ครับผมวิ่งเก้าเด่นเก้า เนาะ
วิ่งเก้า
จัดไปแปดเก้าครับ
เด่นเก้านะ อ่าตัวที่หนึ่ง
อ่าตัวแรก แปดเก้า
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 อืมแปด
เด้อพี่น้องเด้อ
แปดเก้านี่
บ่รู้ว่าสิตรงใจบ่ เอาตัวที่สอง ห้าเก้า
ห้าเก้า
ครับผม ตัวที่สองห้าเก้า เนาะพี่น้อง แล้วก็ตัวที่สามหนึ่งเก้า
อืม
เนาะ
นี่น่าจะเป็นบนนะเพิ่นให้สองอันละไม้
ครับผม ก็ไม่รู้ครับก็ก็คือตั้งงวดที่ผ่านมาเนาะก็พิจารณาเอาก็อย่าลืมกลับพ้ร้อม
อืม โอ โอ้
เนาะ
อันนี้ก็คือตัวร่องเพิ่นจะแสดงว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างอ่าแอดเข้าใจแล้ว
กลับพร้อม ครับผม ก็คือให้วิ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ผู้ใดอันทุนหลายนะก็รูดรวดเนาะบ่มีพลาด
อืม
เนาะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาวิ่งแปด เนาะ
อืม
อ่าเนาะวิ่งแปด งวดนี้วิ่งเก้า เด้อพี่น้องเพราะว่าฝากไว้ ได้มาใหม่ เพิ่นว่าเขาสูงวดเนาะบ่มีพลาด
อืม
ตามสถิติบ่มีพลาดเด้อพี่น้องเด้อ อ่า สูตรนี้สูตรเปิดเผยครับเนาะ
สูตรเปิด
บ่แม่นสายใดให้อื่นเนาะ
ค่ะ
อ่าเปิดเผย อ่าบ่ได้ปกปิดอีหยังทั้งสิ้น เนาะ วิ่งเก้า แล้วก็ตัวที่สามหนึ่งเก้า
มีแค่นี้ก็คือแปดเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าคือชุดเตียนเพิ่น
ครับ ครับผมไปกลับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ไปกลับด้วย
ค่ะ
กันช็อตกันหนังได้พี่น้องเด้อกันไว้
อืม
ไปกลับแต่ว่าตัวเด่นมากเพิ่นก็ตามตัวนี้แหละแต่ว่าให้กลับไว้พร้อม
ค่ะ
ให้บนล่างพร้อม เนาะ ขั้นมักบนล่างเนาะแต่ที่สำคัญวิ่งเก้าเท่านั้น
อืม เก้า
ครับผม
คือตัวเด่นเพิ่นเลยเหรอไป
อ่า
ตอนที่แล้วก็เด่นแปด
ครับผมเข้าจริงๆเนาะ
มาอีหลีเข้าสู่งวด
อืม
ก็สิไปได้มาที่นี่มาเองสูตรนี่
ครับผมเนาะ ว่าเพิ่น
เอา
เพิ่นยันนั่น อันนั้นเนาะเพิ่นยันมันเต็ม
หาบ่ได้
หาบ่ได้เพิ่นยันอันนั้นบ่ได้เนาะแต่ว่าก็ไปขอเพิ่นมาให้
อ่า อ่า
เอามาฝากเป็นงวดที่สองนะพี่น้องเด้อ
เป็นงวดที่สองของทางช่องที่เอามาลงช่องนะคะ
ครับผม มี
สูตรเปิดเผยพิชิตความจนเข้าสู่งวด
ครับผม เข้าทุกงวดครับผมเนาะ
แม่น
อ่า สำหรับงวดนี้เป็นงวดที่สองที่ทางช่องเอามาลง
เป็นงวดที่สองลองติดตามดู
ลองติดตามดูครับผม
อันผู้ใดบ่ได้มั่นใจแม่น
ก็ลองครับผมมีตัวเด่นตัวรองความเด้อ
อ่าลองก็ไม่กี่ตัว
ชุดรองครับผม
ค่ะ
ก็แปดหนึ่งเนาะ
สิมาอีกวันละมาเอง
อืม
ก็ไม่แน่
ไม่ก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะว่าหันแต่ว่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่แหละพี่น้องชุด
<laughs> อืมอันนี้คือตัวรองเพิ่น
ครับผม หรือว่าเป็นตัวเก่าบ่บ่มักบ่ชอบเก่า
อ่า
อืมกับพิจารณาเบิ่งแปดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ หกหนึ่งโอ้มีแค่นี้
ครับผมมีแค่นี้
แปดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งตัวรอง
ชุดรองครับผมเนาะแต่ว่าชุด
อ่า
ชุดเด่น คือแปดเก้าเก้าแปด ห้าเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่า
สาสามารถเอาใส่สามตัวได้ไหมนี่มา
ก็ ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับเนาะ
ได้ไหม อืมแปดเก้า
อ่าอืม
ห้าเก้าหนึ่งเก้า
อืม
อ่า
กับพิจารณาเบิ่งเอา
เพราะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจะให้มาเป็นเลขคู่ตลอดนะเพิ่นบ่ได้ให้มาสามตัว
อืม มันก็ตรงกับ ตรงกับเลขอะไรหนึ่งแปดห้าเก้าพี่น้อง
อ่าทะเบียนรถแอดมินเหรอ
อ่าอย่างอย่างเนาะมีวัตถุตัวด้วยนะ
โอ้หนึ่งแปดห้าเก้าทะเบียนรถ
อ่าหนึ่งแปดห้าเก้าอ่าขั้นมากสามตัวอ่าพี่น้องเนาะ
อืม <laughs>
ห้าแปดเก้าอย่างนี้ก็ได้
อืม
เนาะ
พิจารณาดู
อ่า
นะคะ
หนึ่งห้าเก้าอย่างนี้ก็ได้
อืม
เออขั้นมากสามตัวนะ
แต่ว่า อืม แต่ว่ากันเด่นเก่านะของเพิ่นนะ
อืม ไม่ยากพี่น้องพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางด้วยครับเด้อสำหรับสูตรพิชิตความจน
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่สองงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆของเพิ่น
อืม
เนาะ
อย่าลืมติดตามไปเด้อพี่น้องเอฟ
เออว่า
ซี
เฮากดติดตามไว้
อ่า
คาดว่าสูตรพิชิตความจนแล้ว อืมเตรียมตัวเรื่อยรวดพี่น้องเนาะ
อืม เดี๋ยวสิว่า
เพราะว่ามันเข้าอีหลี เมื่อว่าบ่เข้าครับผมเนาะมีตัวอย่างให้ฟัง มีตัวอย่างให้เบิ่งเพิ่นฝากบ้างสั้นล่ะ
เพิ่นมีสถิติเก่าอยู่แล้วเพียงแต่เพิ่นบ่ได้เปิดเผยตัวซื่อเพิ่นในทางช่อง
ครับผม อ่าเพิ่นบ่เปิดเผย ครับผม
นำแนวทางให้คือเก่าเพิ่นแบ่งปันเพิ่นว่าเอาไปเลยพิชิตความจน
อืม
เนาะมาเฮงเนาะ
ครับผมเนาะสำหรับผู้ใดมัก
เลยตั้งชื่อให้ว่าสูตรเปิดเผยพิชิตความจน
ครับผม
จำชื่อสูตรไว้
นะครับผมเพราะว่าก็เอาหาแนวทางมาฝากกัน
อ่า อืม
อ่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเรียกคนเขาอีดี
เข้าจริงๆค่ะ
แอดมินเลยเนี่ยได้ยินมาโดนแล้วเนาะแต่ว่ากับบ่ได้ฟังเบิ่งก่อน
แม่น
ฟังเบิ่งหลายงวดแล้ว
ฟังดูหลายงวดแล้ว
มันก็เข้าของเพิ่นอยู่
เลขวิ่งนี่แม่นจริงๆนะ
ครับ มันเข้าจริงๆ
เลขวิ่งแม่นจริงๆงวดเมื่อกี้ได้งวดเมื่อกี้นี่แอดบอกก่อนว่างวดเมื่อกี้เพิ่นให้ล่างมันออกบน
ครับผม
อ่า เพิ่นให้มาล่างเพิ่นให้มาแค่สองตัวก็คือแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสี่สี่แปด
อืม อ่า
เพิ่นเขียนกลับให้พร้อมสำหรับล่าง
ครับผม ที่นี่เพิ่นก็ให้วิ่งแปดเนาะ
อ่าวิ่งแปด
แต่เพิ่นก็ให้จักสั้นแล้วพี่น้องงวดนี้ก็มีคือเขาแปดหนึ่งกับหกหนึ่ง
เออยังไม่ทิ้งอีก
เป็นตัวร่องเด้อ อ่าคันคันเฮามักนำกะบ่มันออกสามารถออกได้สุกโตพี่น้องเนาะออกแล้วออกอีกก็ได้
อืม ก็ไม่กี่ตัวก็ไม่กี่ตัวนะ
อืม
อ่า สรุปเด่นๆก็คือ แปดเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า
ครับผม
ใช่ไหมตัวเด่นๆเพิ่น
ตัวเด่นชุดเด่นครับ
อืม
ตามนั่นละพี่น้องนะฝากไว้สำหรับชุดอ่าพิชิตความจน
ค่ะ
เอามาลุ้นไปนำกันว่าวันที่สิบหกเมษายนนี้
อืม
อ่า สิมาอีกบ่ ที่สำคัญเข้ามาตลอด
อืม
เนาะแต่ว่าเอามาลงทางช่องงวดที่สอง
เป็นครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่สองครับ
งวดแรกเอามาเท่าแรกตึมเลยแต่ว่าเขาเห็นมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่เขาบ่ได้ลง
ครับผม
เพราะว่าเขากับเมืองก่อนด้วยกัน
อ่า
ทางช่องกับเมืองก่อนเนาะมาหาเฮงเนาะ
ครับผม
เอา
ฝากไว้แล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็
อืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
พิจารณาเบิ่งเฮามาลุ้นไปนำกันว่า สูตรของเพิ่นนี่คัดตรงใจพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
ได้มาก จากอาจารย์ดัง ๆ ดีๆ
ค่ะ
อ่า ของเรียกว่าตรงกับความฝันของพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้เพราะว่าเฮาจะได้ตอกย้ำเพราะว่าคันมักคักๆเอาตรงกันตัวนี้เนาะ
อืม
เอาเลขสูตรเพิ่นเฮาก็จะได้ทุ่มเลยพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางฝากกันเนาะ
หรือว่าผู้ใดมักอยู่แล้วก็
อืม
พิจารณาได้เลย
ครับผมก็อืมผมมีซ้ำนี่ครับ
มีซ้ำนี่ กับจำซื้อไว้ว่าจะได้ โอ้ มาแล้ว ว่าจะได้มาได้พี่น้อง เอฟซี
ครับผม
นะคะ เอาพิชิตความจนน้ำกัน
อืม
โอ้แอดเขียนผิดวันที่สิบหกเมษายนตัวนี้
เด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบหกนี่เฮามาลุ้นไปนำกัน
อืม ให้แตกตึมๆเลยนะไหม
เพราะว่าสูตรเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องหายแล้วหายเลย
แม่น ให้แล้วให้เลย
ครับผมบ่ได้เปลี่ยนแปลง
สำหรับแนวทางงวดนี้ก็เพิ่งจะเปิดลงช่องนี่แหละ
ครับผม
ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็เฝ้าพิจารณาด่วน
ครับเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ฝากไว้สำหรับอ่าพิชิตความจน
ค่ะ
อ่าเฮาสิมามีโชคมีลาภไปนำกันสำหรับอ่างวดที่สิมานี่
อืม ค่ะ
เนาะแล้วจังเอ็นนี่ก็สิร้อยตัวเลขให้
อ่า
ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ใต้คลิปนี่แหละ อยู่ใต้คลิปนี่แหละ
ครับผมเนาะถ่ายคลิปเด้อ
นะ พิจารณาเมืองเอา
เอาขอให้
เพราะว่าถ้าใช้กล้องหน้าแล้วมันจะกลับหลัง
อ่ายัน
ตัดปัญหาก็คือเดี๋ยวแอดจะลอยให้
ครับผม เอาตามนั้นได้อครับเด้อสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ